สวัสดีครับ วันนี้พามาชมหอมพวง เบอร์ยี่สิบครับ นี่จัดมินนะครับ ผมทำไว้เอาข้าวปลูกครับ ไว้สองไร่ครับ รวงครับ เป็นปุ่มเรียงเลยครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับหนึ่งรวงนะครับนี่ หนึ่งรวงครับรวง ยังใหญ่เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ รวงใสๆครับ เยี่ยมดีครับ สนใจ ติดต่อได้ครับ นี่พาชมครับ เจ้าของก็จะไว้ด้วยครับ รวงใหญ่ๆครับ กลมสวยๆ นี่ครับแน่นๆเลยครับ เนี่ยหัวคะน้ารกหน่อยครับ ไม่ได้ตัดเลยครับ ลงเป็นปั้นเลยครับ นะครับ นี่ พอได้ครับ นี่ ข้าวจะก็จะตกนิดหน่อยครับผมกำลังลุยป่าครับ จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูครับ เผื่อ เอฟ ซี คนไหนสนใจครับ ฉีดยาไปหนสองหนเองครับ ไม่ฉีดยาเลยครับ ไอหอมพวงเบอร์ยี่สิบครับชอบน้ำชอบปุ๋ยครับ มีปุ๋ยเท่าไหร่ขนใส่เข้าไปครับ ยิ่งใส่เยอะยิ่งได้เยอะครับ รวงใหญ่ ไล่รวงก็ไม่ได้ฉีดครับปล่อยครับธรรมชาติครับ ฉีดแค่ เก็บหญ้า เชื้อราทิ้ง ก่อนออกรวงทิ้งครับ ครับแต่ละรวงครับ พอได้ครับ เนี่ย เบอร์ยี่สิบครับ สองไร่ครับ สนใจทักมาครับ วิดีโอชุดนี้จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่างไรก็ถ้าสนใจทักมาสวัสดีครับ